สวัสดีฮะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิต 0929712788 ก็ ค่ำแล้วมืดแล้วนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 21 นาฬิกา ตั้งแต่ตอนที่ผม อัดแรงอัดเอาไว้ นี่ กลับมาบ้านมาดูนี่เหลืออยู่แค่นี้ ยังค้างอยู่แค่นี้นะครับ เทอร์โบยังไม่ได้ถอดเลยเห็นไหม ยังอยู่ในท่าเดิมนะครับ ก็คือคันนี้เป็นกับเทอร์โบนะน่าจะเสื้อกลางแตก นะครับแล้วน้ำไหลออกท่อเสีย อย่างอื่นไม่เป็นไรอย่างอื่นปกตินะครับ นี่ นะครับมันยืนยันได้ กับสิ่งที่เราทดสอบ สิ่งที่ผมทดสอบเนี่ยก็คือ การวิเคราะห์งานนะครับ มัน ยังไงอะ <laughs> มันต้องไล่จากเบาไปหาหนักนะครับผมก็ทำงานแบบนี้ครับมันจะช้านะครับมันจะช้าช้าแต่ รู้เลยนะครับว่า เป็นที่อะไรเป็นมากหรือว่าเป็นน้อยนะครับ น็อตเนี่ยผมก็อุดหมดแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้โทรบอกลูกค้าเลย ตอนที่มาถ่ายก็เย็นแล้วแหละนะครับตอนคลิปแรกเนี่ยก็เย็นแล้วนะครับกว่าจะได้ทำ เพราะว่าผมนั่งล้างอันนี้อยู่ นี่นั่งล้างอันนี้อยู่ ก็จะไม่เน้นทุกอย่างนะครับก็อันนี้ก็นั่งล้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไฟฉายแป๊บนึง อ่ะ ได้ไฟฉายไปแล้วเนี่ยครับ เนี่ย ท่อรั่วไม่ดีของ Isuzu D-Max นะครับ กว่าจะล้างได้ขนาดนี้นะครับ ล้างแบบบ้านๆนะ ล้างแบบบ้านๆนี่ก็รู้อยู่นะครับ <laughs> ว่า มันค่อนข้างจะนานแล้วก็ล้างยากนะครับ มันไม่เหมือนกับ ที่เขามีเครื่องมือแบบ เขาเรียกอะไรล้างแบบอบ ความร้อนสูงนะครับหรือว่ายิงทรายนะครับ แต่ก็ได้ความสะอาด ข้างในนะครับนี่ ก็ไอ้ตรงไหนที่มันหลบมุมเนี่ยก็คือใช้เหล็กนะครับงอ แล้วก็กวาดเนี่ยเขี่ยไปเขี่ยมาตัวนี้ล้างเป็นชั่วโมงเลยนะเพราะว่า สกปรกมากตันเยอะนะครับ อันนี้ก็คือถอดแลกกับลูกค้าไว้แล้วก็ผมได้เพิ่งมาล้างวันนี้เอง <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมนู่น ก็คือปั๊มมันพังนะครับปั๊มมันพังก็ไปซื้ออันใหม่มา เนี่ยดูสายแรงดันทั้งของอันเก่าแล้วก็อันใหม่อ่ะ ปนกันแล้ว นะครับ ก็ล้างมาได้ประมาณนี้ครับเนี่ย ล้างนานมาก จากที่ว่าดำๆนะครับเขม่าเนี่ยเต็มเกาะเต็มไอดีเลยอันเนี้ย จนแบบผมไม่อยากจะล้างเลย ไม่คิดที่จะล้างเลยเพราะว่ามันเป็นก้อนมันดำแบบไม่อยากล้างอ่ะเอาง่ายๆคุณแบบเวลาคุณเห็นอะไรที่แบบมันสุดๆอ่ะ <laughs> นั่งคิดว่าจะล้างดีไหมวะเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็ยังมีดำๆอยู่ นะครับ ทุกช่องนะครับ นี่ ครับ เนี่ยไอ้ด้านที่ว่าอยู่ในหลืบข้างบนเนี่ยที่เรามองไม่เห็นนะครับ ก็จะใช้ เหล็กงอเนี่ยแหละแกว่งไปแกว่งมากวาดไปกวาดมานะครับ จน สะอาดนะครับล้างได้เท่าที่เราล้างนะครับ ล้างได้เท่าที่ล้างนะ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่จากท่อไอเสียนะครับ EGR วนมาจะมาเข้ามอเตอร์สเต็ปมอเตอร์ EGR นะครับ ก็นั่งล้างอยู่อย่างเงี้ยพอล้างเสร็จพอตอนเย็น 5-6 โมง ผมก็ได้ถึงจะมาทำคันนี้ นะครับแล้วก็ เลิกงานออกไปข้างนอกมากลับมา ผมก็อัดอันนี้ค้างเอาไว้นะครับก็ยังอยู่ ตอนแรกมันเลยเนี่ยเข้าที่เส้นแดงนะครับ เข้าที่ขีดแดงอันนี้ยุบลงมาหน่อยหนึ่งก็ถือว่าระบบปกตินะ เพราะว่าอุดเทอร์โบไปแล้วนะครับ ถามว่าเทอร์โบลูกนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะ ถ้าอุดระบบน้ำนะครับอุดระบบน้ำไม่ต้องใช้น้ำเลี้ยงหรอกไม่ต้องใช้น้ำเลี้ยงอ่ะ ใช้ไปก่อน ถ้ามันพังก็เปลี่ยนยกลูก <laughs> แต่จริงๆอ่ะระบบเดิมๆเนี่ยมันดีที่สุดนะครับถ้ามันมีก็ควรใช้นะครับ คันนี้ก็จะมีให้เลือก2อย่างคือเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ยกลูก กับเปลี่ยนไส้กลาง แต่ไส้กลางเนี่ยผมก็จะไม่รับประกันนะครับเพราะว่าราคามันถูก แต่ถ้าเทอร์โบยกลูกก็ต้องรับประกันลูกค้านะครับ มันก็เป็นหลักหมื่นนะ ของก็มีหลายเกรดด้วยนะครับอันนี้ เทอร์โบเนี่ยมันเคยโดนถอดโดนรื้อมาแล้วที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับเนี่ยมีรอยกาวนะ แล้วก็แต่เนี่ยมันยังเป็นเทอร์โบเหมือนเทอร์โบเดิมนะครับเนี่ย เหมือนถอดไปเหมือนถอดเอาสลับเอา EGR นะครับ เอาไม่ใช่เอา cat นะครับ แกนก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะผมก็ยังไม่ได้หมุนดูนะครับ นี่แกนคอนด้วย เอาให้นั่นเลย เนี่ยผมเพิ่งขยับดูเนี่ยแกนคอนนะครับ รถเพิ่ง170,000แต่จอดหลายปีเนี่ยรถจอดเฉยๆก็พังได้นะบอกไว้ก่อนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับโอ้ยุงเริ่มเยอะแล้ว สเปรย์ฉีดยุงก็ไม่มี โอ้ เพิ่งเข้ามาบ้านนะครับ ปิดประตูรั้วเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว อาบน้ำนอนดีกว่านะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรบอกลูกค้าว่าเทอร์โบมีปัญหานะครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับฝันดีนะฮะ